โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องต่างทั้งเมืองไทย มาบัดนี้ฟ้าห้องไก่ทั้งเมืองแมวที่หมอลำจากเมื่อบ้านของเจ้าบ่แพ้แล้วแต่พ่อแม่เจ้าบ่พร้อม บ่ยอมให้ ที่แต่งงาน ที่แต่งงาน โอ้ยละนา มาบัดนี้ต่อจากนั้นศาสนาอื่นๆผมก็บ่ลบล้างบ่หวังปั๊มแม่นยำนี้ เฮาอยู่ในทวีปนี้อยู่ในที่ดินไทยต้องเชื่อไทยเป็นหลักฐานคู่สู่คนอย่าหมายปลำผมหมอลำบ่ได้หวังปองลายบ่พินโยมินประมาทน้อแม่น้อศาสนาทุกศาสนาเพิ่นก็สอนให้หูผมย่อยแม่นที่ เพิ่นมาย่อตัวเรื่องของไผของมันเฮามีนกันบ่มีได้ ขอให้เมืองไทยนี้ขอให้เมืองไทยนี้เฮาถือเอาเป็นหลักแกนเด้อแม่เด้อศาสนาพุทธเฮา ต้องเป็นหลักแกนเงาเฮาควรไปอย่าไฟหา หน้าที่เฮาเคยสร้างทั้งเคยเที่ยวอย่าว่าเวเพิ่นพาเสเฮาสิเป็นผู้ลมขอไม่สิบ่เป็นเศร้าไทยเต็มร้อยกันสังคมก็บ่ต่ำคำใดงามคำใดดีก็ได้หูเฮาเรียนพ่อคู่สู่คน หนทั้งเดิมเฮาเคยพ่อต่อกิมมิม เฮาหูมองที่เคยอยู่ เอาเงินหมู่มาใส่ถุงฝากไว้ก็เป็นหนี้โยบ่เศร้า ศาสนาพุทธเฮาเคยยึดถือมาแล้วอย่าวังไปให้เสียเผาเด้อแม่เด้อ ศาสนาพุทธเฮาเป็นคู่เมืองคู่ประเทศชาติบางเฮาควรได้ แม่นส่งเสริมชาวไทย โอ้ โห